หมอปลาแจงปมนักข่าวอยู่ในคลิปแอบถ่ายหลวงปู่ยันไม่ได้จัดฉากเมื่อเวลา สิบห้านาฬิกาหมอปลาได้แถลงผ่านเพจอีกครั้งว่าเคสหลวงปู่แสงมีคนร้องเรียนเข้ามาสองเคสแต่ไม่มีคลิปไม่มีหลักฐานเลยส่งน้องทนายเข้าไปในพื้นที่รอบแรกปรากฏว่าเป็นไปตามที่แหล่งข่าวกล่าวอ้างมีพฤติกรรมจับหน้าอกซึ่งลูกศิษย์มีการรับรู้ทำให้ส่งทีมไปรอบสองน้องสองคนเกิดความกลัวเลยให้น้องนักข่าวเข้าไปเป็นเพื่อนแต่เขาไม่เรียกน้องสองคนเข้าไปเราไม่ได้มีการจัดฉากอะไรทั้งสิ้นแต่ไปตามที่แหล่งข่าวยืนยันสองเคสพบว่ามีแม่ชีลูกศิษย์รู้เห็นเป็นใจซึ่งรอบสองน้องสองคนที่ร้องเรียนมาเคยโดนมาแล้วเกิดความกลัวทำให้ผมเอาน้องนักข่าวไปเป็นเพื่อนเรื่องนี้รับประกันว่าต้นสังกัดไม่รู้เรื่องจะไปโทษต้นสังกัดไม่ได้ซึ่งการลงพื้นที่แต่ละครั้งต้องมีหลักฐานวันที่ไปลงพื้นที่น้องนักข่าวไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเข้าไปทำอะไรบอกว่าให้เข้าไปเป็นเพื่อนเฉยๆเพราะเราอยากรู้พฤติกรรมไปพิสูจน์ตามข้อเท็จจริงหมอปลากล่าวและกล่าวต่อว่าการเข้าไปทั้งสองครั้งไม่รู้ว่าพระป่วยแต่สงสัยว่าทำไมพระพี่เลี้ยงคนที่อยู่ข้างๆปล่อยให้จับแหล่งข่าวที่ไปออกรายการโหนกระแสเป็นผู้เสียหายจริงตนเป็นคนส่งหลักฐานให้สื่อเองสื่อไม่รู้เรื่องด้วยส่วนเรื่องทั้งหมดตนอยากเข้าไปขอโทษแต่คนในพื้นที่ไม่ต้อนรับก็ต้องขอโทษผ่านสื่อไปซึ่งขอถามกลับว่าหากตนไม่เข้าไปหลวงปู่ก็ไม่ได้รับการรักษาและเป็นเหยื่อของคนพวกนี้ไปอีกไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ